สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาที่โรงงานต้นสักเฟอร์นิเจอร์ครับ มาดูช่างวิเชียรตีบัวโค้งครับ เป็นบัวโค้งกรอบกระจกโต๊ะเครื่องแป้งนะครับเพื่อนๆ นี่ครับวิธีการเดินครับ ราวไม้นะครับ ก็ต้องโค้งด้วยครับ เพื่อจะได้รับรูป บัวโค้งครับ ถ้าเป็นตรงเนี่ยก็ตรงโค้งก็จะเข้าไม่ถึงครับ แล้วก็ต้องมีศูนย์กลางด้วยครับ ตรงโค้งครับ เราต้องดันบัวเนี่ยให้ติดตรงศูนย์กลางตลอดเวลาครับ แล้วค่อยๆเดินไปครับ ถ้าเราเดินไม่ดีครับ หรือไม่ตรงศูนย์กลางเนี่ย มันจะทำให้เป็นสันงูครับ คือลักษณะบัวก็จะเป็นสามเหลี่ยมครับ มันจะออกมาไม่สวยครับ บัวด้านข้างกับด้านโค้งมันต้องเหมือนกันนะครับ วิธีการเดินครับ แต่ละช่างผมก็เข้าใจว่าเดินเหมือนกันเนี่ยครับ แต่วิธีการทำก็อาจจะต่างกันบ้างนิดๆหน่อยๆครับ แต่ก็คงจะทฤษฎีต่างๆก็คงจะเหมือนกันครับ เพราะว่าวิธีการตีโค้งครับ มันต้องตีแบบนี้แหละครับ ตัวนี้เป็นลักษณะบัวโค้งครับ ใช้บัวเดินนะครับ คือหมายความว่าใช้เลื่อยไฟฟ้าครับ เดินกับโต๊ะเลื่อยครับ บางคนก็ใช้ดอกที่ใส่กับเราเตอร์นะครับ แต่ละช่างมาอาจจะทำไม่เหมือนกันครับ ดอกบัวอาจจะคล้ายๆกันครับ แต่วิธีการเดิน ตอนนี้ก็เป็นเดินสำหรับเลื่อยไฟฟ้าเดินครับ แต่ตีก็ตีเหมือนกันเนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็นเลื่อยหรือจะเป็นเครื่องเราเตอร์ ก็ต้องมีแบบโค้งแบบนี้ครับ เพื่อให้ไม้นั้นแนบสนิทตลอดเวลาครับ แล้วบัวก็จะได้ออกมาสวยครับ เนี่ยครับ จะเดินใจเย็นๆครับ เดินเร็วก็ไม่ได้ครับเพื่อนๆ ไม้จะแตกครับ ต้องเดินช้าๆครับ เก็บให้ละเอียดครับ เดินซ้ำแล้วซ้ำอีกครับ เพราะว่า บางทีเนาะ บางทีเราเดินนะครับ บางทีก็ไม่ได้แนบสนิทตลอดเวลาครับ เราก็ต้องเดินซ้ำครับ เพื่อจะได้ ให้ไม้นั้นถูก กับคมเราเตอร์ คม ดอกบัวตลอดเวลาครับ เพราะว่ามันจะได้ออกมาสวยครับ และจะได้เกลี้ยง ได้ เนียนนะครับ เรียบเนียนนะครับ นี่ครับ ทำโต๊ะเครื่องแป้งด้วยกัน3ตัวครับเพื่อนๆ3ตัวครับ วันนี้ได้ถ่ายคลิปได้มีโอกาสถ่ายคลิปวิธีการเดินบัวกรอบกระจกมาให้เพื่อนๆได้ชมครับ ก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสจะถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ วันนี้ถือโอกาสครับถ่ายคลิป การเดิน บัวกรอบกระจกมาให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยครับ นี่ครับ ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปครับ เนี่ยครับวิธีการเดินบัวครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ชมจนจบนะครับ สวัสดีครับ